ครับผมขอสวัสดีเพื่อนๆนะครับ อยู่กับเก่ง พี ซี Gamer และนี่คือ PES สองพันสิบหก ในโหมดของ Become a Legend นะครับ คือประมาณว่ากลายมาเป็นตำนานหรือเปล่าครับ ตำนานของเกมลูกหนังนั่นเองครับ ก็ Match Level นี้ขอเป็น Superstar ครับ ยากสุดแล้วกันครับ เกมในการแข่งขันหนึ่งแมตช์จะใช้เวลา สิบ หรือ ห้า นาที ขอลดได้ป่ะ <laughs> เดี๋ยวนะ สัก สักเจ็ดเกมหนึ่งประมาณเจ็ดนาทีได้ป่ะครับ มันจะได้ไม่นานเกินไปเนาะ โอเค ลดเป็นเจ็ดนาทีนะครับ แล้วก็ค่าเงินเนี่ยระหว่างเวลาอัตราแลกเปลี่ยนเงินหรือเปล่าครับ เวลาเวลาซื้อตัวนักเตะนะจะใช้เป็นปอนด์แล้วกันครับ ผู้เล่นคลาสสิกก็เปิดให้แล้วกัน แล้วก็มีลีกอื่นเข้ามาแจมก็ให้มีแล้วกันครับ โอเคนะ เราก็ไปต่อกันเลยปุ๊บ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีให้เราเลือกครับ ถ้าแบบนี้ก็คือเราสร้างตัวผู้เล่นขึ้นมาเองนะครับ ฝั่งซ้ายสีฟ้าเนี่ยเราสร้างตัวผู้เล่นขึ้นมาเองก็คือเราอยากที่จะแบบสร้างตัวของเราขึ้นมาเองก็ได้ แต่ว่า วันนี้ผมเลือกฝั่งนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็คือตัวผู้เล่นที่เขามีมาให้อยู่แล้ว ก็คือฝั่งที่เป็นรูปเนย์ม่าร์นะครับ กดเข้าไปนะครับ ครับเขาก็จะมีให้เราเลือกว่าเราจะเลือกไปเล่นลีกไหนครับ ผมชอบมาดริดผมก็เลือกเรอัลมาดริดครับ ทีนี้เขาก็จะถามเราต่อว่าเราอยากจะเล่นเป็นใครครับ เราอยากเล่นเป็นโรนัลโดเราก็กดเลือกไปที่โรนัลโดครับ คนอื่นเลือกใครก็ได้ครับหนึ่งคนที่เราอยากจะเลือกเล่นนะครับ ผมเลือกโรนัลโดครับ ปั๊บทีนี้ เขาก็จะให้เราเนี่ยเป็นเป็นโรนัลโดที่เล่นเป็นโรนัลโดที่อยู่ในเรอัลมาดริดนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราโหลดแป๊บหนึ่ง อันนี้เล่นผ่านแพทของพี่ดังสุริยะนะครับ มาเลยครับ คุณได้เซ็นสัญญากับสโมสรเรอัลมาดริดแล้วนะครับ นี่ครับเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพที่จะเล่นกับเรอัลมาดริดนะครับตั้งแต่สิงหาคมปี สองพันสิบห้า ก็คือโรนัลโดนั่นเอง จริงๆแล้วโรนัลโดก็เซ็นตั้งนาน แต่ว่าในเกมนี้เรามาเล่นเป็นเขาครับ นี่คือสิ่งที่สโมสรและสตาฟรายงานมาให้เราครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สโมสรเรอัลมาดริด เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับคุณนะครับ สตาฟเนี่ยจะคอยให้ข้อมูลที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ คนที่ดูแลเราเนี่ยเขาจะคอย take care ทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เราต้องรู้นะครับ แล้วก็ จะคอยมองหาอะไรครับ แล้วก็ ให้เราแบบได้อยู่กับเรอัลมาดริดไปนานๆ แล้วก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับที่นี่นะครับ น่าจะประมาณนี้นะครับ จากที่แปล และตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตารางนะครับ ตารางในเดือนสิงหาคมก็คือ August นะครับ วันที่ สิบห้า ในลาลิก้าจะเริ่มเกมแรกนะครับ ก็คือเปิดฉากขึ้นมา ยี่สิบเอ็ด เนี่ยจะเป็นของทีมชาติ เราต้องดูว่าตอนนั้นเราจะถูกเรียกตัวไปติดหรือเปล่า แล้วก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด จะเป็นประกาศผู้เล่นยอดเยี่ยมของยุโรปนะครับ และก็วันที่ สามสิบเอ็ด จะเป็นวันสุดท้ายของ การอะไรครับ น่าจะเป็นตลาดนักเตะหรือว่าผมไม่แน่ใจนะคำว่า transfer เปิดเปิด last day of transfer ก็คือ วันสุดท้ายของการเปิดให้ย้ายทีมได้ประมาณนี้นะ transfer เหมือนเป็นการย้ายอะไรต่างๆนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูบ้าง มาเรียมาเรียโนนะครับเขาบอกว่าอะไรนะ บอกว่าไม่มาเรียโนใครคือมาเรียโนมันนักเตะใหม่เหรอ บอกว่ามีทีมไหนที่จะเหมือนกับเรอัลมาดริดอีกแล้วครับ นี่เป็นข่าวครับ ลาเฟลวารานอ๋อ แบบว่าคอมเมนต์ของวารานว่า this team is a big pass ผมไม่สามารถจินตนาการได้ว่า โอ้ครับวารานน่าจะกล่าวชื่นชมสโมสรที่เขาอยู่วาราน this team is อ๋อเป็นเขาว่าทีมนี้เป็นเหมือนแบบเป็นเหมือนบ้านนะครับวารานให้ความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ ผู้จัดการทีมคนปัจจุบันเนี่ยคือซิดานแต่ไม่รู้ว่าในเกมนี้เป็นใคร เดี๋ยวเราไปดูเกมแรกของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวนะพูดผิดประการอะไรนี้คนที่เล่น Become Legend ก็แนะนำผมได้นะครับ ผมลองเล่นเป็นครั้งแรก นี่ครับตารางก็จะเคลื่อนไปเรื่อยๆ นี่ครับคือลาลิก้าแมตช์แรก เราต้องมาดูก่อนว่าโรนัลโดจะได้ลงเกมแรกหรือเปล่า โค้ชบอกมาว่าซีดานนะครับบอกมาว่า you are in the starting lineup อ๋อโอเคครับ วันนี้เราได้อยู่ใน รายชื่อของผู้เล่นด้วยนะครับ แล้วก็ ทำมันให้ดีที่สุดแล้วก็ขอให้โชคดีด้วยนะ อันนี้โค้ชของเรากล่าวมาครับฉะนั้นแล้วเราได้ลงครับ เราก็กดเข้าไปดูที่แมตช์นี้นะครับ กับดิปอร์ติโวลากอรุญญา อันนี้เนี่ย line up ไม่รู้ว่าเราจะเปลี่ยนเองได้ไหมนะ เปลี่ยนไม่ได้ครับ เพราะว่านี่ครับมามาเรโน่ครับ คนที่กล่าวเกี่ยวกับสโมสรในตอนแรกเนาะ โอเคครับ วันนี้มีเบลอิสโกโมริสโคสเซอร์โกลามอสเปเป้ดานิโลที่ลงด้วยกันนะครับ แสดงว่าเราต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ เล่นเป็นโรนัลโดนะครับ เจอกับดิปอร์ติโวลากอรุญญาครับ โอ้ถ้าอะไรชื่อนักเตะ คนไหนผมพากผิดนี่ก็คือผมไม่ได้จำได้ทุกคนครับ ก็พยายามจะ เล่นเน้นสนุกสนานแล้วกันนะครับ Become a Legend ครับ ไปชมแมตช์นี้กันเลยครับ เกมหนึ่งก็ประมาณ เจ็ด นาที น่าจะเป็นครึ่งละ สามจุดห้า นาทีนะครับ เอาละครับวันนี้อยู่ที่ บ้านของดิปอร์ติโวลากอรุญญานะครับ เรียซอหรือเปล่าครับแหมเรียซอเรเซอร์นี่อ่านยากเหมือนกันนะ เมื่อกี้กดสะกดผิดไม่กล้าอ่านเต็มๆนะครับ โอเคครับนี่เป็นเกมแรกของ Become Legend ที่เรามาเล่นนะครับ มุมกล้องก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะยังไม่ชิน <laughs> อาจจะชินแล้วคนที่เล่นฟีฟ่านี่จะจะชอบมุมกล้องนี้ครับ เวลาฝึกทรงฝึกซ้อม ผมเปลี่ยนมุมกล้องเป็น vertical นะครับ เกมแรกครับเปิดฤดูกาลเดือนสิงหาคมครับวันที่ สิบห้า สิงหาคมริเวตพบกับดิปอร์ติโวลากอรุญญา ที่บ้านของลากอรุญญาครับ แล้วก็ไม่ได้ทราบรายชื่อนักเตะทุกคนก็แต่ว่าตัดเข้าสู่เกมสนามกันเลยครับ อันนี้ผมเล่นเป็นโรนัลโดนะครับ โอ้โหอันนี้มันดูชื่อยาก เปิดมาแล้วใจเย็นครับ โอ้ยโรนัลโดจะวิ่งลงมาทำไมเนี่ย เอาวิ่งทำทางมาเซโลมาโมดิช ผมอยู่ซ้าย อ่ะกับโรนัลโด โยกหลอกให้จังหวะนี้โดนสไลด์บอลผู้สินไม่ให้ฟาวครับ มาเซโลส่งมาครับโรนัลโดหลอกไปได้ครับมีโอกาส เอาครับเราลองยิงไกลก่อนลูกนี้โอ้โหติดเซฟไหม โอ้โหก็มีโอกาสลองสับไกลดูก่อนครับมุมกล้องนี้มันก็ใช้ได้นะครับ ไอ้ลูกยิงของโรนัลโดก็ โยกหลบอเล็กซ์มาได้ครับแล้วลองซัดไกลด้วยขวาครับบอลจะเพิ่งเข้าสามเหลี่ยมอยู่แล้วครับแล้วผู้รักษาประตูพุ่งปัดไปได้ครับ ไม่ได้ดูรายชื่อ ไม่ได้ดูรายชื่อทีมเดปอร์ติโวลากอรุญญามาด้วยนะ อ่าครับแกเรตเบลครับจะขอให้โมดิชเปิดเข้ามาจังหวะนี้ โรนัลโดโขกลงพื้นโอ้โห แอร์บังคับคนเดียวนะมองยากเหมือนกันครับ เดติโกซา เดติโกซาครับเตะยาวขึ้นมาแล้วโรนัลโดให้กับอิสโก้บีบมาตรงกลางครับอิสโก้เล่นกับเบนเซม่า ให้มาแกเรตเบลครับ เบลโอ้โหไม่ผ่านครับติด นาวาโร่หรือเปล่าเตะยาวขึ้นมา เก็บใจเย็นๆครับตรงกลางวิ่งมั่วเลยครับผม <laughs> ไม่ต้องไปสนใจครับเดี๋ยวกองหลังมันเข้าเองเราก็ยืนรอครับเอ้าเขาหลุดมาหรือเปล่ามาดริดเบเป้เฮ้ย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 ใจเย็นมาเซโลเข้าไปดิ อือหือเฮ้ยอุ้ยอุ้ยฉลับอุ้ยอุ้ยผูยนาวา ใจเย็นลูกพี่ใจเย็นมาครับโรนลโดอยู่ซ้ายเดี๋ยวล้ำหน้าครับใจเย็นครับวิ่งมาโมดิชัยมาครับฉีกมาแล้วครับด้านข้างโรนลโด เบนเซม่าคอยอยู่ไปครับแล้วดึงหลอกให้กับมาเซโลไปครับจ่ายทุกช่องมาโมดิช เติมมาครับตรงกลางโรนัลโดมาเซโลเปิดติด ไม่ถึงครับมาคนฟานของดิวาดิวาลากอรุญญานะครับ เราไม่ต้องไล่เราก็อยู่พื้นที่ของเราเองครับนี่เล่น Become a Legend แบบบังคับโรนัลโดนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะใส่สกอร์ในเกมนี้หรือเปล่าเอาเกือบโดนเหมือนกัน เอ ไอ แบบซูเปอร์สตาร์นี่มันยากนะครับ เดี๋ยวนะเอาเลยครับกล้องนี้ก็ดูๆไปครับหัดเล่นอยู่ แล้วนิโลครับ พี่มาครับเบนเซม่าตรงกลางวิ่งฉีกมาแล้วดึงมาครับเบล มาที่โรนัลโดเปิดให้กับลูก้าโมดริชเกี่ยวได้แล้วยิงจังหวะนี้หนึ่งศูนย์ครับโอ้โห assist แล้วครับเราหนึ่งศูนย์ ลูก้าโมดริชครับลูกนี้จาก การ assist ของคริสเตียโนโรนัลโดเลยครับดูต้องชมให้จังหวะนี้ครับเบล เราวิ่งทำทางครับโรนัลโดบีบอยู่ตรงกลางมันเป็น playmaker หรือเปล่าเนี่ย นี่ครับลูก้าโมดิชยิงให้มาดริดนำหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหถือว่าทำผลงานแอสซิสต์ไปแล้วเหลือเหลือต้องทำประตูเองบ้างนะครับ โอเคครับหนึ่งศูนย์ครับ Become Legend ของ โรนัลโดครับ คือปริว่าลาโกโลญาเปลี่ยนแผนแล้วครับเข้าไปแย่งแย่งไม่ได้ วิ่งทำทางไปครับ โอเคครับพี่ผมอยู่ตรงนี้ครับมาวิ่งหาถาช่องให้เพื่อน ตรงกลางครับเบนเซม่าเอาครับจ่ายมาจังหวะนี้ โรนัลโดแล้วแกเรตเบลขอค่อยให้โอ้โหติดบล็อกนิดเดียวครับ หัวยาวขึ้นมา ถ้าเล่นแบบโหมดปกติก็จะเล่นฮาๆครับไม่ได้เน้นอะไรซีเรียสมากครับเพื่อนๆก็รับชมผ่อนคลายนะครับ ให้เขาไล่ไปครับเราก็ยืนในตำแหน่งของเราไว้ครับ ระบบนี้มัน เอ ไอ เขาจะช่วยเราเองครับมา โมดิชขึ้นกันมาครับวิ่งฉีกมาครับโคสผมอยู่นี่มาด้านข้าง ทางซ้ายเปลี่ยนแกนไปครับโมดิชมาที่ดาริโลถึงไหม เบนเซม่าโอ้โหต้องให้วิ่งฉีกเข้ามา ใจเย็นแล้วครับ ซิดเน่ อันนี้อ่านชื่อภาษาอังกฤษเอาเลยนะครับ อ่านผิดอ่านถูกนี่ขออภัยแฟนๆของดิปอร์ติโวลาโกรุญาโรนลโดกระชากไปครับแย่งได้จังหวะนี้แล้ว ลูก้าโมดิชให้มาจังหวะนี้ตายจากในครับแกเรตเบลชัดหมดโอ้ย ได้หรือเปล่าครับล้ำหน้าไปก่อนหรือเปล่าจังหวะนี้โอ้โหลูกให้ครับของโรนัลโดล้ำหน้าไปก่อนครับ โอกาสยิงของแกเรตเบลครับ โอ้โห โอซ่าเตะยาวขึ้นมา มากับโรนัลโด ไม่ได้รู้ชื่อนักเตะทุกทีมครับผม นี่เล่นแบบว่าพักสุดๆนะวิ่งทำทางครับโรนัลโดวิ่งฉีกมาจังหวะนี้แต่ให้แล้วจะเข้าก็โอ้โหเบนเซม่าให้ยัดไปหน่อย ไอ้จ่ายยัด ไอ้แบบจ่ายยัดมาแล้วมันวิ่งวิ่งเลยไปครับเมื่อสักครู่มาเซโลช่วยหน่อย เคลียร์ไปเป้เคลียร์ก่อนครับ อยู่ทางทางซ้ายทางซ้ายเห็นฉีกมาไหมเนี่ย พี่ อ้าวตรงนี้มีอยู่ โอ้จะจบครึ่งแรกนำอยู่หนึ่งศูนย์ครับ ดิปอร์ติโวลากอรุญญาโดเรมิดบุกมานำครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เดี๋ยวมาลุยกันต่อในครึ่งหลังครับในโหมด Become a Legend เนี่ยครับผมก็ บุกไปทางนู้นเหมือนเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยนแดนกันแล้วนะฮะ ขอบบอลนะครับโรนลโดลงมาลงบอลต่ำขึ้นกันมาครับ เกมนี้ต้องยิงให้ได้ถึงจะสมบูรณ์แบบสำหรับโรนัลโดดูครับวิ่งฉีกมาแล้วโทนี่โครสยังไม่ให้เสียบอล นาบาสเคลียร์ก่อนครับเอ้าไม่ดีครับมาเซโล โอ้โหอย่าให้เขายิงได้นะครับเสมอไม่ดีครับเกมแรกต้องสามแต้มไว้ก่อน ลุ้นแชมป์ลาลิก้าสเปนครับฤดูกาลนี้ นาบาส ครับเตะเป้าหมายให้สั้นๆที่รามอสครับฉีกมาด้านข้างครับวิ่งทำทางแล้วครับ เอาเลยครับวิ่งโยกโอ้โหมันไม่ยอมให้ครับ เอ ไอ อยู่นี่ครับเรียกบอลครับ เดี๋ยวชิงเร็วครับไปครับแกเรตเบลโรนโด ไปเองครับ มาทางขวาคืนกันมาก่อน ยังไปได้สวยครับวิ่งทำทางอยู่แล้วเบนเซม่ามาให้กับโมดริชโอ้โห นิดเดียวครับ ยังเกี่ยวได้อยู่โรนัลโด จ่ายขึ้นกันมาโอ้โหติด ให้รีบร้อนไปหน่อยครับ <laughs> ดูวิ่งตามอะไรบอลอีก วิ่งไปทั่วครับโรนัลโดของเรา ลูซินโย จะเปิดด้วยซ้ายไปไปเอาโอ้โหอย่าปล่อยให้บอลมันมาอย่างนี้ดิพี่มาเซโลครับเกียร์จัดการคนฟานให้ได้ นี่ครับเบียดได้ดีโอ้โหเสียฟาวครับหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองครับทางฝั่งขวา โรนัลโดเป็นกำแพงด้วย เคลียร์ก่อนเอ้าโอ้โหโดนตีเสมอครับ งานเข้าครับโอ้ดิปอร์ติโวแล้วก็ลุนย่าครับดูไม่มีใครประกบเลยครับ ไอ้ดานิโลทำอะไรอยู่โอ้โหเกมแรก หนึ่งหนึ่งครับ ซีดานเปลี่ยนใครมาวะ ใจเย็นยังมีเวลาอยู่หกสิบสองนาที โอ้ยากเหมือนกันครับ เบนเซม่าไม่ให้เราเลยครับไปครับพลิกไปสวยอ่ะโมดิชจ่ายมา อยู่นี้ครับตรงกลางแล้วยิงทันทีครับซัดในขวาโอ้ โอ้ <laughs> กล่าวว่ายิงแบบเมื่อกี้ยิงเสาแรกแล้วมันยิงออกไปโอ้น่าเสียดายครับ โอเคครับมาลุยกันใหม่โมงครับ ลามอสลามอสพี่ใจเย็นครับอย่าใจร้อน ผมอยู่ตรงนี้ครับมา มาดิเอาแล้วเบนเซม่าทำชิ่งโอ้โหไม่รู้กันครับ แล้วดิปอร์ติโวลาโกรุญญาสวนมาแต่ลูกนี้อันตรายครับ นั่นนั่นนั่นกองหลังไม่ดิดลวนนะ เรียกบอลครับเรียกบอล ขอบอลครับ พี่ผมอยู่ตรงกลางครับต้องมาทำเกมตรงกลางครับพลิกไปได้ครับ ไปขึ้นไปครับ โอ้เลี้ยงไปเองครับโรนลโด ยิงด้วยซ้ายเรียบร้อยครับโอ้โหนี่แหละครับที่ต้องการ โอ้ตัดสินใจยิงไกลครับแล้วเรียบร้อยครับเข้าไปครับตอนนี้สองหนึ่งครับ ทำได้ครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ ขี้เลี้ยงครับ <laughs> เราครับ โอ้ดูมาได้ไงครับแต่ดูล็อกหลบหลบสองหลบสองแล้วเข้าซ้ายครับซัดระยะไกลแบบนี้ครับซัดได้ซ้ายครับโรนัลโดยิงเต็มข้อล่อเต็มแข้งครับนี่ครับนำสองหนึ่ง โอ้ไม่กล้าปั่นครับโกโก้มันรับได้ครับ เจ็ดสองทีนำสองหนึ่งครับกับดิปอร์ติโวลาโกรุญญานี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับทีมเขาดีครับ ลามอสมงมาแล้วก็เห็นเราก็จำได้แต่นักเตะเราครับ นาวาโรให้มาที่ลูซินโย จะพลิกไปไหนครับลูซินโย อาเบโต้ครับให้กับลูซินโยมาเบิ้ลทางซ้ายต้องระวังครับเปเป้ประกบดีๆเลยเปเป้ยาเคลียร์ก่อนครับแล้วโรนลโดมาช่วยเกมรับนี่ครับลงมาลงมามาพี่พี่ผมรออยู่ถือช่องมา อ่าครับตรงกลางไปแล้วครับคริสเตียโน่เราเบนเซม่าขออยู่ครับให้มาเบนเซม่าหลุดเดียวยิงยิงเรียบร้อยครับโอ้โห Go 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 สามหนึ่งครับนี่ครับ วันนี้สองแอสซิสต์กับหนึ่งประตูครับ โอเคครับคาริมเบนเซม่ายิงให้กับมาดริดไปแล้วตอนนี้ เกมแรกครับ Become a Legend ก็ออกสตาร์ทได้ดีครับเดี๋ยวปฏิวัติกรุญญาเปลี่ยนตัวครับเอาคนฟานออกแล้วก็ส่ง โดมินเกสลงมาครับโดมินเกสโรดิเกสด้วยครับคนหนึ่งที่ลงมาระวังลูกโยนของเขาครับ เคลียร์ก่อนครับใจเย็นพี่ ไม่ห่วงบอลครับโมดิตโอ้โหอย่างนี้รอเป้า เกือบไปครับ มาครับมาฉีกมารอแล้ว อันนี้มีอยู่ดีมาก ให้เร็วมาโอเคครับสวยครับเบนเซม่าไปเลยครับโรนโด จีเข้าไปครับจังหวะนี้ไม่มีใครเข้าครับดูนี่ตาเข้ามาโอ้โหจะส่งไม่ส่ง <laughs> ขี้เลี้ยงมากไปหน่อย แต่ว่าต้องขยันครับมาแย่งได้คืนครับแก้ตัวโอ้โหแย่งไม่ได้ โอ้ดิโปติโวลากอรุญญาโต้กลับมาครับ ฟาให้มาทางขวาครับโรดิเกส แหมกดส่งเมื่อกี้แบบส่งช้าไปนิดเดียวครับมึงหงิดตัวเองเหมือนกันครับ ก็พยายามจะโชว์ฟอร์มแหมดูมุมกล้องบนฝาครับไอเบิร์ด อุ้ย แหมโดนโขกไปลูกนี้เกือบไป ดูไม่เห็นชื่อกันเมื่อสักครู่เบอร์อะไรเอ่ย มันดูในชื่อนักเตะไม่ทันครับจำจำยากครับเป็นมุมกล้องเหมือนว่าเราอยู่ในสนามนะเหมือนว่าเรานี่อยู่ในสนามไปด้วยครับ ลาบาสเตะมาครับจังหวะนี้ โรนโดขึ้นโมงไม่ได้แต่ว่ายังเก็บได้อยู่ครับ จะดึงบอลโหติดหัวยาวขึ้นมาลามอส เก็บขอบอลครับตรงกลางขออยู่นี่ครับวิ่งฉีกมา วันนี้โรนโดขยันมากเบลมานี่เบลมาพี่ วิ่งฉีกแล้วครับ มาครับ โอ้โหดีมากครับเบนเซม่าขึ้นไป เอาเลยครับโรนโดครอสไปให้กับเบนเซม่าโขกโขก จบเกมครับแม้มาเยือนดีปอร์ติโวลาโกญญาชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหก็ ถือว่าเกมแรกทำได้ดีครับผู้เล่นยอดเยี่ยมเป็นเป็นเราครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ โอ้โหถือว่าผ่านแมตช์แรกไปด้วยอะไรที่ติดติดขัดขัด เกมแรกครับต้องมาดูว่าสรุปผลอย่างไรบ้าง โอ้เซลตาบิโก้ชนะเรอัลมาดริดไป สี่ศูนย์ ครับ บาร์เซโลนาบาร์เซโลนาไหนบาร์เซโลนา แอตเลติกบิลเบาแพ้เลเวนเต้แอตมาดริดชนะ หนึ่งศูนย์ ครับบาร์เซโลนาชนะราโยบาเยกาโน่ครับ โอเคบีริว หนึ่งศูนย์ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่สองของตารางนะครับ โอ้โหที่สองตอนนี้ ยิงได้สองประตูเสียหนึ่ง สามแต้มเท่ากันครับ นี่ก็เป็นเกมแรกใน Become a Legend ดูดูในดูเงินเดือน หกอะไรครับ เสียงตุ๊กแกร้อง <laughs> โรนโดหนักอยู่แปดสิบกิโลกรัมครับตอนนี้อายุสามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วนะตอนนี้น่าจะสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ โอ้โห หกล้านปอนด์ หกล้านปอนด์ครับ ครั้งต่อไปครับเดี๋ยวดูครับ โปรแกรมทีมชาติครับผม ไม่รู้ว่าทีมชาติจะนี่แหละครับ โอ้โหอย่างหล่อครับ แสดงว่ามีชื่อติดทีมชาติครับโปรตุเกสครับ for international friendly อ๋อเป็นแมตช์กระชับมิตรนะครับยินดีด้วยคุณได้รับการเขาเรียกว่าคนที่ติดต่อเราเขาเรียกอะไรนะ agent agent ใช่ไหมคนที่ดูแลเราเนี่ยบอกว่าทีมชาติเรียกเราติดทีมชาติเขาเรียกเราติดทีมชาตินะครับ โชว์ฟอร์มดีครับก็เลยได้ติดทีมชาติ ก็ไว้มาดูกันใหม่ในในครับติดทีมชาติแล้วครับขึ้นมาแล้ว I just want to say thank ขอบคุณมากครับ <laughs> ต้องติดสิครับแม่ เอ้ยใส่เบอร์สิบเอ็ดเหรอต้องเบอร์เจ็ดนะ โอเคครับติดทีมชาติครับเพราะว่าเรามาเล่น Become Legend เรอัลมาดริดคริสเตียโนโรนัลโดครับ ถูกเรียกติดครับ โอเคก็ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับ Become Legend ครับผมเล่นเป็นโรนัลโดนะครับเพื่อนๆที่จะเล่นเป็น ลองสร้างตัวเองก็เลือกฝั่งซ้ายมือนะครับตอนที่เข้ามาในเมนู Become Legend ครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าของโรนัลโดใน ก็เป็นในทัวร์นาเมนต์ต่อไปนะครับไว้พบกันไปในคลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อน เก่ง พี ซี Gamer ขอสวัสดีครับผม